เฮ้ยสวัสดีครับผม OhmFn X2 นะ วันนี้ผมจะมาแบบบอกว่าผมกลับมาทำ YouTube อีกครั้งแล้วนะครับผม นะผม ก่อนอื่นผมต้องแนะนำตัวก่อนเลยฮะ นี่เรา กลายเป็น VTuber แล้วเหรอเฮ้ยมันเป็นได้ไง ก็นั่นแหละฮะอย่างที่ผมแสดงไปฮะผม ได้ avatar ใหม่แล้ว ผมทำเองแหละคือผมไม่ได้ขอใครหรอกคือได้ดูไม่เซล ครับ ผมอยากจะบอกว่าอันนี้คือคลิปแนะนำตัวแล้วกันนะก็ ผมชื่อโอมฮะตอนผมอายุ14ปีนี้15และเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดปีเกิดของผมด้วยเดือนเกิดของผมนั่นแหละ หรือเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยแล้วใกล้เปิดเทอมแล้วอีก <laughs> นั่นแหละ ก็ยิ่งใกล้ยิ่งอยากให้กูทำคลิปไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะก็ไม่เข้าใจนะครับผมแบบพยายาม <laughs> นั่นแหละแล้วก่อนก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ซึ่งความสามารถของผมก็ถ้าผมมาเป็น VTuber นะสิ่งที่ผมขาดจาก VTuber คนปกติคือ skill วาดรูปกับร้องเพลงซึ่ง แม่งผมไม่เหมือนคนอื่น <laughs> แล้วช่างมันเถอะฮะก็ นั่นแหละ นะแต่ skill ที่ผมมีมันก็ไม่ได้แย่นะฮะก็คือผมเป็น music producer ฮะ เป็นนักเขียนเพลงแล้วก็โปรแกรมเมอร์ครับ แล้ว ผมก็มี skill ที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะแบบไม่ใช่ skill กระจอกกระจอกเลยแหละ นะ ส่วนมากคนส่วนมากมีแต่แบบนั้นไงแต่ผมก็ นั่นแหละฮะ แต่คนส่วนผมเพราะว่าน้อยนะ ยิ่งผมเชื่อว่าคนน้อยยิ่งมีแบบประชากรที่ทำได้แบบผมน้อยลง ผมก็ต้องมีความสำคัญมากเลยแล้วมั้ง <laughs> ไม่ชอบหรือว่าคนอาจจะชอบคนวาดรูปกันมั้งผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จักคนเหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่ได้มีแค่ skill แบบไอ้นี่นะผมก็ยังมี skill ตัดต่อมี skill อะไรแบบนี้อยู่แบบ logic อะหัว logic อะผมเป็นโปรแกรมเมอร์ไง แล้วอย่าลืมว่าผมมี music producer แล้วนะผมก็มีหัวศิลปินอยู่ด้วย ก็ ขอฝากผลงานด้วยนะฮะก็เพลงผมก็ไปดูได้ Spotify นะก็ ของ Funny Cool นะฮะก็พอพูดแล้วมันแบบหลับตาเองมันโคตรแปลกเลย avatar มันแบบมันเขินหน้ามันเขินกล้องอ่ะ เปิดหน้ากูเขินกว่านี้อ่ะผมบอกเลยอ่ะ แต่คงยากนะฮะผมมีเป้าหมายที่จะเปิดหน้าอยู่แต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนนะผมบอกเลย ก็นั่นแหละฮะก็ ก็ฝากผมไว้ด้วยแล้วกันนะฮะก็นั่นแหละไม่จะพูดแล้ว ก็ผมได้แบบ ตัดคลิปอัดคลิปไว้5คลิปเข้ามาอัดคลิปนี้ฮะเพื่อความมั่นใจนะ ฮะ ผมนะ ผมได้อัดคลิปไว้แล้วล่ะเดี๋ยวผมทยอยอัพนะเดี๋ยวผมอัพคลิปนี้ลงไปก่อนแล้วคลิปอื่นก็อัพนะฮะแต่คลิปนั้นอัดก่อนค่อยมาอัดคลิปนี้นะก็นั่นแหละฮะก็เราติดตามได้เลยเป็นคลิปเกี่ยวกับ Minecraft นะฮะ แต่แบบ ช่องเราไม่ได้เล่นแค่ Minecraft เกมอื่นก็จะเล่นด้วยนะฮะต้องรอดูว่าจะเล่นเกมอะไรกันบ้างนะฮะ และอีกอย่างนะผมจะมีคอนเทนต์แบบไม่ได้คอนเทนต์เกี่ยวกับเล่นเกมอย่างเดียวนะมันแบบ แบบธรรมดาเกินไปอ่ะผมจะมีคอนเทนต์แบบ เขียนโค้ดอะไรแบบนี้ live stream เขียนโค้ดบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะฮะ แต่ ผมก็มีโปรเจกต์โค้ดอยู่แหละแต่ไม่ได้เขียนเลยช่วงนี้ แล้วก็โปรเจกต์เพลงอะไรพวกนี้เดี๋ยวสอนเขียนเพลงอะไรประมาณนั้นเป็นคลิป YouTube ตลกตลกสอนทำเพลงอะไรประมาณนั้น แล้วอาจจะมี live stream เขียนเพลงด้วยนะฮะก็ นั่นแหละก็นั่นแหละ แล้วก็แบบก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ คือหมดมุกจริงอ่ะก็คือผมแบบ ไม่แค่อยากบอกทุกคนว่าผม กลับมาแล้วนะ นั่นแหละ ผมไม่ได้ตัดคลิปหลายเดือนแล้วด้วย นั่นแหละฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็นะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะก็ see you ฮะ ก็ไม่ได้พูดแล้วไปฮะ สเต็ปเดิมเลย โอ้ ฮะ
Holy shit.
ก็ see you แค่นั้น